โอเค อย่างแรกเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Battle Cat Easy Thailand ซึ่งในส่วนของวันนี้เราก็จะมาเล่น อะไรฮะ เราจะมาเล่นอะไร ทุย ก็ในส่วนของวันนี้เราก็จะมาเล่นในส่วนของด่าน The Big Bang นั่นเองเนาะ จากตามที่ผมสัญญาไว้นั่นเอง ก็คือว่าถ้าผมจบ Cosmo 2 แล้วก็ เห็นไหม ก็จะ มาเล่นนั่นเอง จะมาเล่นแล้ว จะมาเล่นแล้ว The Big Bang อ่ะจะมาเล่นแล้วก็ <laughs> The Big Bang อ่ะ ก็นี่ก็จะเป็นเซตที่ผมจะเอาไป ซึ่งมันจะแตกต่างจากเซตที่ผมใช้เล่นครั้งแล้วแค่ไอ Medic กับ ครั้งแรกคือผมใช้เครเซตโมฮอ <laughs> ไอตัวที่ผมไม่ดูเมื่อกี้อะไรก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย เย่ ก็ในส่วนของด่าน The Big Bang เราก็จะเจอเป็นในส่วนของ แมวพระเจ้านั่นเองแล้วก็ แมวพระเจ้าก็จะมี ลืมบทอีกแล้ว ผมลืมบทอีกแล้ว ก็แมวพระเจ้าจะมีเลือดอยู่ที่หลักล้านกว่าๆนี่แล้วก็เป็นธาตุ floating ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ อะไรวะลืมหมดแล้ว <laughs> น่าจะ knockback ประมาณ5 ครั้งนั่นเองแล้วโอเคก็ ปล่อยไปเลยตาม step <laughs> ผมเป็นคนหนึ่งนะที่เล่นด่านนี้และชอบล่อไปตรงหน้าฐานก่อน เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมไอ้นั้นอะไอ้แมวเกล็ดหิมะหรือไอ Chill Cat ผมก็ใส่ talent ไปด้วยนะก็เป็น talent Massive Damage ต่อ เอเลี่ยนนั่นแหละ <laughs> แล้วก็อัพ talent คอร์ดดาไว้โอเคก็ แมวพระเจ้ามาแล้วมาแล้วแมวพระเจ้ามาแล้ว แมวพระเจ้ามาแล้ว ปิว ลำแสงจีซัด <laughs> ก็ปล่อยวางมุดไปเลย โอเคก็ตามด้วย Butterfly ไป Butterfly นี่เนี่ยยิงเลเซอร์ไปอีกทีนะครับผม ไม่ไม่ไม่บามุดไม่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 ตบไปทีนึง บามุดแล้วไม่นะบามุดแล้วบามุดแล้วบามุดแล้ว โอเคก็ตีไป เช่นเคยครับผมบอกว่าบอส knockback 5 ครั้งนั่นเองแล้วก็อีกเหลืออีก3 ครั้งนั่นเองใช่ โอเคงานหยาบของเรามาแล้วตัวกินมดเป็นทาสเอเลี่ยนหรือติดปากเรียกว่า Professor โอเคก็ เรารอให้มันมาหน้าฐานนะ โอเคเอาบอก Eraser <laughs> Eraser ทำไมไปอยู่ตรงนั้น โอเคก็ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยส่งไปเลยส่งไปเลย แต่ใครยังไม่รู้นะครับผม Mimic ผมมี4ตัวแล้วนะโอเค ก็ จัดการไป Mimic ก็คือพวกแมวบ้าแมวบ้าร่าง true form เคลเซตเคลเซตใช่ใช่ใช่เคลเซต รีบจัดการเลยก่อนที่แมวพระเจ้าจะตีเรา นี่เลยอ๋อวาชูรี่โดนหรือเปล่าเมื่อกี้มองไม่ทัน วาชูรี่ never die โอเคก็ จิ้มไปจิ้มไป เฮ้ยวาชูรี่โดน warp ตอนบอสตีสุดยอด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถือว่าเป็นการรักษาวาชูรี่ไว้ เพื่อไม่ให้มัน MDS โอเค ก็น่าจะตายแล้วแหละครั้งเนี้ยคือถ้ารอดได้นี่ epic เกินอ่ะมันโชคเกินอ่ะ โชคดีเกิน ใช่ใช่ใช่มัน <laughs> ไม่น่ารอดอยู่แล้วโอเคเราก็รีบฆ่าไอ้ตัวกินมดไปเลย โอเคก็ ยาวๆยาวๆโอเคตัวตีอีกแล้ว สาเหตุที่ผมไม่ปล่อยบามุดไปเพราะว่ากลัวไอ้ Professor มันใจนั้นอ่ะมันจะสอยบามุดก่อนอ่ะกลัวนะ นี่ขนาดเก็บ <laughs> cosmo แล้วนะอุตส่าห์เก็บ cosmo 2แล้วนะอุตส่าห์เก็บ cosmo 2แล้วจริงๆก็ <laughs> ดูดิ คือแบบขนาด cosmo 2เก็บมาแล้วยังยากเลยนะครับผมก็ ยาวๆยาวๆ ก็ในส่วนของด่านนี้ก็ยากไหมถามว่ายากไหมยากมาก <laughs> รีบจัดการเลย เหมือนที่ผมบอกไปนะครับผมแมวพระเจ้าน่าจะมีเลือดอยู่ที่หลักล้านกว่าๆ knockback ประมาณ5ครั้งประมาณนะ <laughs> จำไม่ได้ไงไม่ได้เล่นนานแล้วแต่แบบพอผ่าน cosmo 2แล้วก็ห้ามผิดสัญญาไง ผมไม่ผิดสัญญาหรอก ขนาดเงินเพื่อนผมขนาด อันนั้นอะยืมตั้งแต่ป.4 ตอนนี้ป.5 แล้วผมยังทวงอะนะ <laughs> ช่างมันช่างมันหยุดไปพูดเรื่องนั้นโอเคดูเหมือน <laughs> เราจะเสียเปรียบเป็นอย่างหนักเมื่อกี้เกือบโดนสอยเอ้ยเฮ้ย แมวพระเจ้ามา ไอ้แบบนี้มันก็มีดีอย่างหนึ่งก็คือบางทีมันจะทำให้แมวพระเจ้าตีวืดใช่แบบนี้แหละ แมวพระเจ้ามันจะตีไม่โดนนั่นเอง ซึ่งถามว่ามันยังโดนอยู่ไหมก็โดนบ้างนิดนึงแต่แบบ นิดนึงอ่ะมันไม่ได้โดนแบบที เฮ้ยวาคิวรี่เราโดนไปทีนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ ตายแล้ววาคิวรี่เราตายแล้ว ไม่นะ โอเคก็ <laughs> ช้างนี่เดี๋ยวเราตายแล้วปล่อยวางมุดไปเลย นี่จะ Butterfly ตามด้วย Butterfly ไป โอเค เฮ้ย เลเซอร์เราจะมาแล้วพระเจ้าก็จะเตรียมปิ้ว เออ จะมาชุดชีวิตยังไงวะเนี่ย ก็ให้บัตเตอร์ไฟตีไป เฮ้ยบัตเตอร์ไฟตีอีกทีก่อน ก่อนตาย นี่เนี่ย เออ นั่น สวย อ่ะ ประชดชีวิตตัวเองด้วยการ reset การโจมตีให้แม่พระเจ้า epic เอออย่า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  เออ ผมลืมบอกไปเลยในส่วนของด่านนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมเล่นช้าก็อาจจะมีสิทธิ์เจอไอ้คิงคองเอเลียนสตาร์เยอะมากๆกับ ไอ้ปลาเขาเรียกปลาอะไร ปลาแสงอาทิตย์ใช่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 ที่เป็นเอเลียนสตาร์ด้วยโอเคก็จัดการไปเลย บามุดเรายังไม่ recharge เสร็จเลยที่ timing ดีๆนี่มันบามุดเนี่ยมา เออ ที่ timing แย่ๆแล้วปล่อยผมนี่สุดยอดจริงๆ ไปก็ เออ yes บอสน่าจะ knockback ประมาณ4ครั้งแล้วมั้ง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 สมองความจำฟอยแล้ว โอเค ตอนนี้เราได้แต่พึ่งบาฮามุดให้รีบมาเร็วๆอ่ะ ประมาณนั้น โอเคก็ นี่ไงปิว โอเค ก็ยิงเลเซอร์ไป ก็โอเคส่งบัตเตอร์ไฟมา บัตเตอร์ไฟตีทีสักทีก่อนก็ตาย นั่นไงโดนตี โดนตีนะไม่ได้บัตเตอร์ไฟตีนะ มันโดนตี เออ เผื่อใครสงสัยนะว่าทำไมผมไม่ส่งบามุดไปเลยตอนนี้ ทั้งที่ timing มันโคตรดีเลยคือ ผมกลัวบามุดมันจะโดนไอ้เพนกวินตีอ่ะ เออ แล้วก็ตายไป เราต้องยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าเราต้อง อันนั้นไปก่อน แบบสำรองไว้ก่อนไง สำรองไว้ก่อน เออ โอเค เผื่อมันตายขึ้นมาจริงๆเราก็เย่ แล้วเงินเราก็มีพอ โอเคเคเคพอละ น่าเดี๋ยวพอเพนกวินเซตนี้ตายก็ปล่อยบามุดเลย ไปไวคิลี่ฟีดสวย โอเคก็ yes yes คุณผู้ชม yes โอเคผ่านแล้วก็ อย่างที่ผมบอกเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะถ้าเราเล่นช้ามันก็จะมีคิงคองมานี่เนาะซึ่งถ้าเราเล่นเร็วมันก็ไม่มี มันไม่มีโอกาสที่จะมาเลยนั่นเอง ก็ yes รีบฆ่าไปเลยเร็วนี่ no Uber นะเนี่ย no Uber คุณผู้ชมต้องรีบกดไลค์คลิปนี้เพราะผม no Uber ปกติผมใช้ Uber <laughs> แต่ถามว่าตอนเล่นจริงใช้ไหมไม่ โอเค ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็สำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า see you again บ๊ายบายครับผมแล้วก็ในส่วนของด่านคอสโมถ้าผ่านก็จะมีโอกาสลดเป็นแบบยังไง 70%เลยนั่นเองแล้วก็จะมีโอกาสลดไอ้ที่ของแม่พระเจ้าอะเออเหมือนกับตอนที่ว่ามันให้ใช้ได้ก็มีโอกาสลด 70%เลยนั่นเองแล้วก็สำหรับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้า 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 โอ้หยุดเล่นเถอะ เออจะว่าไปนะนี่ตอนผมพากย์เสียงนี่ไอผมทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> เผื่อใครไม่รู้นี่ผมพากย์เสียงอยู่นะ โอเคก็ เออ ทำไมมันนานจังวะเนี่ย จังไรแกจังไร <laughs> เออเอาอะไรอีกเนี่ย โอเคก็ โอ้ย <laughs> ความจังไร จี้สัตว์ ก็ไม่มีอะไรจะบอกแล้วเนี่ยแต่ทำไมคลิปมันดำเนิน <laughs> เออ ก่อนไปนะเผื่อใครถามหา fan art number part ที่เท่า part ที่3หรือ4ไม่รู้ เออเออใช่สมองผมความจำฝ่อแล้วเออ ก็ น่าจะอย่างนั้นนะก็อาจจะมีถ้า ผมบันทึก <laughs> fan art เอาไว้แล้วคือผมก็ลืมอีกแล้วนั่นไงความลืมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะออไซเมอร์ใช่ใช่ใช่ถุย